ครับสวัสดีครับ คลิปนี้จะนำ หลวงปู่ทวด วัดช้างไห้มาชมนะครับ นี้สร้างปี 2497 นะครับ เป็นเนื้อว่านนะครับ ค่านิยมนี่หลักแสนนะครับ เป็นพระที่ ได้รับความนิยมสูงครับ พระค่อนข้างหนา ด้านล่างก็จะมีรูนะ ลองขยายดูเนื้อนะครับ เนื้อเขาจะนุ่มตานะครับหลวงปู่ทวดนี่ มีหน้ามีตาชัดนะครับแบบนี้ ปากชัด จมูกชัด ตาลึก นี่ด้านหลัง ด้านหลังก็จะไม่มียันนะครับ เป็นแบบ หลังไม่มียัน ค่านิยมแพงครับ หลักแสนนะครับ เป็นพระนิรันตรายนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นเหมือนบัวนะครับ หลวงปู่ทวด วัดช้างไห้ 2497 ครับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ